สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ ขอบคุณคุณแม่เทนเทนนะคะ ที่ เมตตาสับปะรด ให้น้องเลิศลักษณ์นะคะ กับแม่นิโคได้กินนะคะ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ขอบคุณนะคะ พี่แมวนะคะที่สั่ง หญ้าให้น้องเลิศลักษณ์นะคะ อยู่ที่โรงเรียนอนุบาลช้างโขงนะคะ เมื่อเช้าก็ไปเอามา 30 มัดนะคะ เป็นงานวันเกิดของลูกสาวท่านนะคะ ขอให้ลูกสาวท่านสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ พี่แมว ขอให้ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ เงินไหลกองทองไหลมา ทุกๆ ท่านเลยนะคะ ที่เมตตา หญ้านะคะ เป็นหญ้าเป็นกล้วยนะคะ เป็นสับปะรดให้น้องเลิศรักกับแม่นิโคนะคะ วันนี้เราก็ได้กินแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้บรรยากาศฝนครึ้มนะคะ ฝนกลินฝนตกทั้งวันเลยตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เราก็ไปหาหญ้าไม่ได้นะคะ ฝนมันตก ก็ได้สับปะรดนะคะ ก็ได้หญ้านะคะของพี่เมลนะคะ บรรเทาท้องนะคะ บรรเทาท้องได้กินนะคะ พ่อควรแม่ควรก็ไม่ได้ไปตัดนะคะ ก็ ขอบพระคุณมากๆนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตา น้องเลิศรักกับแม่นิโคนะคะ นี่แม่นิโคนะคะ ไปผสมพันธุ์มาแล้วนะคะ เดือนตุลานี้ก็จะได้1 ปีพอดีนะคะ แต่ยังไม่รู้นะคะว่าจะติดหรือไม่ติดนะคะ เพราะว่า นมก็ซีๆอยู่นะคะ นมก็เบี่ยงเบี่ยงออกอยู่ ไปซ้ำแล้วนะคะ3 ครั้ง เข้าไปครั้งแรกก็6 ครั้ง6 วัน เข้าไป6 วันก็ กลับบ้านมามือเปล่า แม่นิโคกลับบ้านมามือเปล่าไม่ได้ผสมพันธุ์นะคะ เพราะว่าตัวผู้ไม่ทับให้ ไปครั้งที่สองนะคะ ไปได้3 วัน ตัวผู้ก็ไม่ทับให้อีก ไปครั้งที่สามนะคะ ไป3 วันได้ครั้งเดียว ได้วันที่ 9แรม9ค่ำนะคะ เดือน9นะคะน้องแม่นิโคนะคะ ได้วันเดียว หลังจากวันนั้นก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยนะคะ ผูกเหย้าอยู่ทีนี้ ถึงบักนัดเลยล่ะนี่เอาไปเลยข่อย ของสอบ <laughs> พอจะได้ข่อยจะไปเอาบักนัดลงซอยพอ เสียง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่เทนเทนกับพี่เมียวนะคะ อันนี้เราก็ สับปะรดก็เปียกฝนนะคะ แต่เราก็จะมาเข้าร่ม ก็จะแห้งนะคะ ให้พ่อเติงลง ส่วนเลิศบอกว่าเดี๋ยวผมช่วย ไม่รู้จะช่วยหรือไม่รู้จะพังนะคะนี่ เอาแล้วถึงแล้ว เห็นเยอะกินเยอะ เห็นน้อยกินน้อย ได้บ่น้อ ได้สองต้น <laughs> ซอยพอซอย เดี๋ยวผมซอย โอ้ ถอยละได้หลายละ ได้หลายละก็ถอย นั่นเห็นบ่ไปปกขี้เจ้าของแล้วบัดนี้ เอาออกจากขี้ เย็นดีนะคะ นานๆได้กิน ขอบคุณคุณแม่ธนานุชนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้น้องเลิศลักษณ์นะคะ กับคุณแม่เทนเทนนะคะ น้องเลิศลักษณ์ได้รับประทานแล้วนะคะ พ่อเติงก็ลงสับปะรดนะคะ ลงสับปะรดหนึ่งกองนะคะ ได้หนึ่งกอง น้องเลิศลักษณ์ได้หนึ่งกอง ไปสำรวจแม่นิโคอีกครั้งก่อน นี่ดิ้นไหม ไม่ดิ้น ไม่ดิ้น ดูนมนะคะ ดูนม นมก็ประมาณนี้นะคะ นม จับดูก่อน เราก็ลุ้นนะคะ เราก็ลุ้น เราก็มีความหวังนะคะ ไปแล้วตัวผู้ไม่ผสมพันธุ์ให้นะคะ ไปแล้วนะคะ ดูนมนะคะ ดูนมก็ตั้งดีนะคะ เราจับดูสิ เป็นก้อนไหม แม่นิโคไม่ให้จับนะคะแม่ นี่ บ้านได้เฮ็ดหยังแห้งเลยนั่น นั่น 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 เขาไม่ให้หนูจับนะคะ เขาไม่ให้หนูจับ อ่ะ ขอเสียงหน่อย อันนี้ เวลาแม่เขาสวัสดีเขาจะออกทางปากนะคะ ส่วนลูกออกทางจมูกนะคะ เมื่อวานก็หัดเป่าแคนใส่ปากนะคะ ทำได้ไม่กี่ครั้ง ทำไปทำมาเอางาเหล็กเก็บหักของน้องดาวนะคะ แล้วก็ลุ้นไปเรื่อยๆนะคะ ลุ้นกับแม่นิโคนะคะ หลาซอยพ่อจะได้จังซอยหลายแต่พุ่น เอาลงแต่ละหลายเลยพุ่น เอาลงแล้วบ่กิน ฮู้ว่าเพิ่นเอามายากบ่ คือเพิ่นเข็นมาตั้งแต่พัทยาพุ่นนะลูก นี่ ได้กินหลายวันนะคะ ได้กินหลายวัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ รักเลิศรักน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆนะคะ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อๆแม่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้บรรยากาศน่านอนเวน เลิศบอกว่าได้กินสับปะรด บรรยากาศน่านอนเวน เออ คำใหญ่แท้นอ เฮ้ย ตกใจฮอดหมาบัดหานี่ หลาว่าสิซอยพ่ออยู่ ได้กินแล้วไม่พูดไม่จากินอย่างเดียวเลยนะคะ สายกิน แผนกสายกินนะคะ สายกินอย่างเดียว ดู สำหรับวิดีโอนี้เนาะก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ดู ดู สำหรับวิดีโอนี้ก็หนูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ